ครับผม อ๋อ น้องต่ออยู่นี่ น้องต่อ พี่นายมาแล้วเด้อ บ่เคยมาจักเทื่อ พี่ยวน แม่บุญเรือนไม่ใช่อยู่แบบต้นๆ เลยเหรอ อ๋อเหรอ มันมีสองฝั่งเหรอ
ไปไหนกันน่ะ
ไปหาแม่บุญเรือน เดี๋ยวไปหาแม่บุญเรือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมาที่สุสานเนี่ยครับ อ๋อ แม่บุญเรือนอยู่ข้างๆ น้องใช่ไหม
อันนั้นน้องของปุ้ยด้วยน่ะ
ใช่ อันเนี้ยน้องปุ้ย นี่น้องปุ้ยเนี่ย รู้จัก นี่แม่บุญเรือน ยาย ลูกมาหาได้ยายเด้อ
ดึงออกให้หน่อย ดึง มาดึงให้กระบาดแม่หลาน ถามเพิ่น
แก้วหม้อมันทำไมมันล้มอย่างนั้นนะพี่ยวน
ใครมีทิชชู่ไหม
กระปุกอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใส่ดอกไม้ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ทำให้ใหม่
ยายบุญเรือน แต่อยู่ดีมีแฮงบ่ยายบุญ ตะกี้ยายมิ้น ยายหนุ่ยก็ยังอยู่เนาะ ตอนยายบุญเรือนอยู่ไหม
แม่น
ยายหนุ่ยก็อยู่
พากันมาหมด
แต่ว่าเขาบ่ได้ส่งเรา อยู่อำเภอหยังครับนี่ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลยเหรอ
อำเภอเมืองครับ
อยู่บ้านหยังครับเนี่ยครับ
อยู่ตำบลหนองคู
บ้านหนองคู ออกจากยโสมาจักกิโลครับ
12
อ๋อ ก็ยังอยู่อำเภอเมือง
ไปป่าติ้วก็ 12
อันรู้บ่ครับว่ามันกว้างหลายปานใดครับ
ที่ดินนี่นะครับ
ครับผม
มันประมาณสิบ่แม่น 5 ไร่กว่า 5 ไร่ 6 ไร่อยู่บ่ โค้งขึ้นไป
อันนี้ก็คือวัดป่าเนาะครับเนาะ นี่
อันนี้มันของพุทธ
แม่นบ่ เป็นวัดป่าป่ะครับ
บ่ครับ มัน
ข้ามครับผม
โอ้ สารคามครับ
แม่นครับ ต้นทำอะไรให้น้องอ่ะ ทำอะไรให้น้อง อ๋อ นึกว่ามาปลูกดอกไม้ให้ต้น ให้ต่อ
เตรียมน้ำไว้ผสมปูนครับ
ต่อชอบดอกไม้สีเหลืองเหรอ พี่มนต์มาถึงนานแล้วเหรอครับ
โอ้ยพี่มาถึงก่อนเพื่อนเลย เพราะว่า จะมานี่ต่อด้วยไง
อ๋อเรื่องต่อด้วย จะทำอะไรเพิ่มครับ
ไม่ทำหรอก แต่คือปกติมาทุกเดือน
อ๋อทุกเดือนเลยเหรอครับ
ใช่ ตั้งแต่เขาเสียนี่มาทุกเดือน
นับถือเลย
ก็พอดีมันก็ครบว่า เออ เราจะมาอย่างนี้ไง ก็เลย
ครับ
ไหนๆแล้วเราก็มาก่อนเลย ก็มาดูสถานที่เอาผ้ามาคลุมเก้าอี้อะไรเงี้ย เป็นไง ผิดกับตอนที่ต่อมาไหม
ผมไม่เคยมาครับ
เอาเหรอ ตอนต่อมาไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้มาครับ ผมน่าจะไม่ได้อยู่สารคาม
อ๋อ
ผู้ดำเนินการประชุมผมอธิการมนูญบอร์ดมหาสารคามครับ เราจะร่วมกันร้องเพลงเปิด ประชุมด้วยบทเพลงที่ 45 เข้าใกล้พระผู้เป็นเจ้า
แม้ ว่าข้าต้องถูกตรึง กางเขนมั่นคง
หนึ่งสองสาม
จะไปประกอบพิธีสวดพิธีฝังศพที่นั่นนะครับหลังจากนั้นก็จะให้ญาติสนิทญาติสนิททหารนะครับ วางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับครอบครัวนะครับ
โอเค
จะได้ชวนตามลำดับนะครับ
ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก ขอทรงนำทางอุ้มชูดูแล รวมทั้งไว้ปลอดภัยในฝูงแก ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก จนเราเจอ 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 ที่บ้านพระเจ้า จนเราเจอ จนเราเจอ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก ขอชีวิตถูกรบกวนมากมาย ขอพระหัตถ์พระองค์ทรงคุ้มภัย ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก
ข้าพระองค์กระทำโดยสิทธิอำนาจฐานะประเสริฐอันเสด็จ
จนเราเจอ
เป็นที่พัก
จนเราเจอที่บ้านพระเจ้า
การฟื้นคืนชีวิต
จนเรา
พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์ทรงปลอบประโลมครอบครัวของท่าน ที่จะยังเข้มแข็งและแข็งแกร่งที่จะทำตามพระคำพระองค์และเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงาน ขอให้ท่านที่จะรอดพ้นจากสิ่งล่อลวงต่างๆ ขอให้ท่านที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านหวังปรารถนา ข้าพระองค์ขอกล่าวทั้งหมดไว้ในพระนาม
พระองค์ปกป้องคุ้มครองท่าน ทรงทำลายภัยนี้ให้แผ้วพาน ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก จนเราเจอ จนเราเจอ จนเราเจอที่บ้านพระเจ้า จนเราเจอ จนเราเจอ ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก